โอ๊ย พี่
<laughs> เออ นั่นแหละ เห็นไหม อย่างน้อยการเรียนรู้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างผิดพลาดได้ ก็คือการเรียนรู้นะครับ คราวนี้หนูดูตรงนี้นะครับ หนูมาดูสลักตรงนี้นะครับ เวลาใส่นะครับ ให้มันลงล็อก ก็เหมือนกับอ่าเครื่องดูดฝุ่นเรานั่นแหละ เวลาเราดูดฝุ่นแล้วเป็นไง สกปรก เราต้องไปหาช่างไหมอะ
ไม่
ถูก เราก็แกะเองได้ อ่ะ หนูลองเลยครับ เนี่ย เห็นไหมอ่ะส่องดูซิ มีรอยฉีกขาดไหม เออ นะครับ ระวังโดดสายตา <laughs> สิ่งที่เป็นอันตราย โอเค นะครับ อ่ะ คราวนี้ลองใส่จ้ะ ลองใส่เนาะ
ระวังตัวเป็นปัญหา
เออ ครับ ลองใส่ ผู้หญิงตัวเล็กก็ทำได้ เห็นไหมนะครับ เพราะว่าการเรียนรู้อย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเรียนรู้ได้เลยนะครับ เพราะมาที่โรงเรียนนี่คือเราต้องการให้ทุกคนได้ เรียนรู้ทุกอย่าง
ไม่ต้องพึ่งผู้ชาย
ใช่นะครับ
ไม่มีอะ
ฮะ จริงอ่ะ
หนูซื้อรถมาหนูไม่เคยเปิดแล้วหนูก็ไม่เคยอันนี้ด้วยนะ
อ่ะคราวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะอ่ะ ใส่มันลงล็อกจ้ะ
มันมันไม่เข้าล็อก
อ่านลงลง เออ เวลาเราใส่ใส่ลงล็อกปุ๊บนิดนึง
พอแล้ว
เออ นั่นแหละนะครับ
ไม่เคยเปิดเลย
ยัดอีกนิดนึง โอเค นั่นแหละ ง่ายๆ เห็นไหม อ่า โอเค นะครับ ปึ๊บ นี่คือชั่วโมงแห่งการเรียนรู้นะครับ การบำรุงรักษารถยนต์นะครับ เราไม่ได้แนะนำให้นักเรียนเป็นช่าง แต่แนะนำให้รู้จักวิธียืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ใช่ไหมนะครับ เพราะรถของเราราคาเกือบล้านทุกวันนี้ใช่ไหมครับ บางคนผ่อนเป็นล้านล้านกว่ากับสองล้าน เรื่องเล็กน้อยเนี่ยเราควรรู้ใช่ไหมครับ อย่างน้อยเรามาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ เราได้ความรู้ด้วยใช่ไหมครับ โอเค